ในมือนี้ไอ้ก็มาเป็นหมาป่าเดียวดายไม่มีใครสามารถหนีรอดจากเจ้าตัวนี้ได้ ตัวไอ้ก็ได้กินคนไม่กลับบ้านไม่ฆ่าก็น่าเสียดายอย่างนี้ต้องขู่ขวัญไปหนึ่งทีไม่โดนแต่ว่าก็แปะร่างเข้าไปแล้วก็กระซวงมันเกาหลังมันเกาหลังอู้ฮือ อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้นเกมหิวข้าวไปนิดนึงถือว่าตอนนี้ไอ้ได้กินการแก้แค้นด้วยเวลาแปลงร่างอ้าว เอาคิดว่าจะรอดแล้วก็ ทุกคนรู้ป่าวว่าก่อนที่โรเจอร์จะเป็นหมาป่าเดียวดายเขาต้องเป็นหมาป่าดูดูมาก่อน เล่นอะไรวะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มีการไฟเกิดขึ้นเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวผมก็ต้องเข้าไปกวดหลังมันเกาหลังเกาหลังแบบต่อเนื่องแล้วก็ คือหนึ่ง flicker แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ลานเรามีปัญหาทุกคนตอนนี้ แต่ว่า
อย่าหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาระวังเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริง เอา
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยว
เอ็งจะหนีไปไหนไอ้ลูกน้องเอาจริง มู่ฮาฮา
เหมือนว่าปากของเราจะตุยเย่ไปซะแล้วตัวนี้อย่างนี้ต้อง
เอา
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่า
เจ็บไปแล้วหนึ่งตัวแต่ว่าโดนล็อกขาแต่ไม่เป็นไรหัวมันต่อ ไปละไม่น่าไหว
เดี๋ยวหมาป่าต้องไปตั้งหลักแป๊บ
เดี๋ยวกูมาใหม่ไอ้หนู
เหมือนว่าจะมีการเวทบาป
แต่ว่าจะหนีไปแล้วอย่างนี้ต้อง
ไล่ตา
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi,
ม
สงสัยต้องเปิดร่างที่แท้จริง
encara
เรียบร้อยครับผมฝันดีครับน้อง ในตอนนี้ในแมปมีการไฟกันอย่างนี้พี่ต้องเข้าไปเผือกซะแล้วว่าไงสุดลอง เสร็จแล้วหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งต้องยิงปืนแล้วล่ะ โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนมาแข่งตัว แล้วก็กลิ้งหนีอ้าว เรียบร้อยครับผมโอ้นี่มันสุดยอด
หมาป่าเดียวดาย
อ้าวถึงแม้ว่าเกมกำลังจะจบไอ้บาวลิงแล้วก็ยังฟาร์มต่อไปโดดตะคุบเข้าไปเจอเทคนิคการแข็งตัวเป็นไงล่ะเจ้าหนู พี่เขาจิ้มไม่หยุดแต่ว่า ออกล่าจะไปไหนพี่ก็มานี่
ไอ้ลูกน้องกำลังคลั่ง
คิดว่าอยู่กำแพงก็จะรอดเข้ามา